ดูไม่ยาก มิตรแท้ มิตรเทียม ผู้มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ดูไม่ยาก มิตรแท้ มิตรเทียม ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ดูไม่ยาก มิตรแท้ มิตรเทียม ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เส้นทางกรรม จากอดีตชาติ ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีเรื่องราวให้ศึกษามากมาย จากตำราโหราศาสตร์ในหลายๆเล่ม รวมทั้งจากผู้รู้และแลกเปลี่ยนพูดคุยกับผู้ที่มีสัญลักษณ์บนฝ่ามือ จะพบว่าหลายอย่างหลายสิ่งที่เหมือนกัน วันนี้เราจึงได้นำมารวบรวมและนำมาแบ่งปันเพื่อได้ประโยชน์ในการนำไปพัฒนาชีวิต พัฒนาตนเอง พัฒนาสังคม เพื่อความเจริญยิ่งขึ้นไป ในเรื่องของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น สภาพแวดล้อมก็มีส่วนสำคัญ ที่จะส่งเสริมชีวิตของเขาได้ ซึ่งในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงก็คือ เพื่อนฝูงที่เราคบ เรื่องของคนที่เราคบนั้นมีอิทธิพลต่อเรา ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่คนเดียวบนโลกได้ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม ถึงแม้ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือส่วนใหญ่ ชอบชีวิตสันโดษและรักสงบ แต่อย่างไรก็ดี เรายังคงต้องเข้าไปทำงาน ต้องอยู่ในองค์กร ต้องมีปฏิสัมพันธ์ ต้องมีเพื่อนฝูง อยู่ด้วยการคบเพื่อน จึงจะมีความสำคัญ เพื่อนที่ดีก็จะส่งพลัง พลังที่ดี หนุนนำเราให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ส่วนเพื่อนที่แย่ก็ไม่ต้องพูดถึงว่าส่งผลเสียต่อชีวิตของเราอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับอุปนิสัยของเพื่อนคนนั้น หรือเพื่อนเหล่านั้น ในตำราของฝรั่งก็มีพูดถึงเรื่องที่เหมือนกัน เขาบอกว่าชีวิตของเราก็คือค่าเฉลี่ยของคนที่เราคบอยู่ในชีวิตของเรานั้น เพื่อนมีหลายแบบ สำหรับเพื่อนในความหมายนี้ก็คือ คนที่คุณรู้สึกว่า เขาเข้ากับเราได้ ไว้วางใจเขาได้ คิดถึงพึ่งพาในยามที่มีปัญหา เราสนิทกับเขามากพอที่จะถือวิสาสะมาก หรือน้อย สามารถพูดเล่นโดยไม่ถือโทษโกรธกัน และรู้สึกว่าตัวเองมีอิทธิพลกับชีวิตของเขา พอๆกับที่เขามีอิทธิพลต่อชีวิตของเรา ในความหมายของเพื่อนหรือมิตรนั้นไม่ได้จำกัดเฉพาะเจาะจงว่าเป็นเพศเดียวกันเท่านั้น อาจจะเป็นเพื่อนต่างวัย ต่างเพศ ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา หรือแม้พ่อแม่พี่น้องของท่านเองก็เป็นเพื่อนกับเราได้ หลายท่านรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเพื่อนสนิท ก็อาจเป็นเพราะไม่มีใครที่มีคุณสมบัติที่เข้ากับเราได้ หรือมีความชอบในลักษณะเดียวกัน และการที่คนส่วนใหญ่คิดว่าไม่มีเพื่อนแท้ ก็เพราะเวลาเกิดปัญหาหนักๆในชีวิตแล้ว ไม่มีใครแสดงตัว หรือยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเลย เพื่อนนั้นส่งผลโดยตรงต่อชีวิตของคุณ รวมถึงการหักเห เส้นทางกรรมของคุณได้ หรือส่งผลต่อยอดให้เส้นทางกรรมนั้นไปถึงจุดหมาย ไม่ว่าจะเป็นนรกภูมิ หรือในทางที่ดีก็ไปสู่สวรรค์ คำยั่วยุหรือกำลังใจเล็กน้อยจากเพื่อนอาจมีผลให้ท่านตัดสินใจทำเรื่องบ้าๆที่ไม่เคย คิดว่าจะอยากทำมาเลย หรืออาจทำให้ท่านยับยั้งชั่งใจในเวลาขาดสติได้เช่นกัน อยู่ที่ว่าเพื่อนที่คุณคบนั้นเพื่อนแบบใด ส่วนเพื่อนกินนั้นเป็นเพื่อนที่มาตอบนิดตอบหน่อย จ้องจะเอารัดเอาเปรียบคุณอยู่ เวลานั้น คุณไม่จำเป็นต้องหาและไม่จำเป็นต้องมีกรรมเก่าอันใดเป็นพิเศษ เพราะมนุษย์เกินกว่าครึ่งพร้อมเพื่อนกินอยู่แล้ว สำหรับกรรมเก่าที่ทำให้มีเพื่อนมาก ก็คือความมีน้ำใจ มีความคิด มีคำพูด และการกระทำในเชิงผูกไมตรี ชอบเกื้อกูล ไม่เลือกหน้า ไม่มองใครในด้านลบ ในด้านร้าย ตั้งแต่แรกพบ กรรมประเภทนี้จะทำให้จิตมีความเบิกบาน ก่อกระแสความเป็นกันเอง และมีแรงดึงดูดให้ใครต่อใคร อยากมาสนิทชิดชอบด้วย โดยเฉพาะพื้นฐานของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีจิตใจกว้างขวาง มีเมตตากรุณาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ดังนั้นจึงมีผู้คนมากมาย ต่างเพศ ต่างวัย ที่อยากจะเข้ามาคบหาสมาคมกับท่านด้วย สำหรับกรรมที่ทำให้มนุษย์นั้นมีเพื่อนน้อย ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของคนที่แล้งน้ำใจ ชอบเอารัดเอาเปรียบ มีความคิด คำพูด และการกระทำในเชิงปฏิเสธ ไมตรี เวลาเจอผู้คนก็พร้อมจะมองใครแบบเพ่งโทษ โดยที่ยังทันจะคุย ยังไม่ทันจะคุยกันด้วยซ้ำ กรรมประเภทนี้ทำให้จิตใจคนเหล่านั้นมีความเศร้าหมอง ก่อความและก็ก่อกระแส ความอึดอัด น่าระคาย น่าละอาย เต็มไปด้วยแรงผลักที่ให้ใครต่อใครอยากออกห่าง สำหรับกรรมเก่าที่มีเพื่อนดีๆ คอยให้คำแนะนำและเป็นกำลังใจในด้านที่ดีคือ ท่านเคยเป็นคนว่าง่าย ไม่ดื้อดึง ไม่ไร้เหตุผล เมื่อใครต่อใครตักเตือนได้สติคิดชอบ หรือทำตัวเป็นกำลังใจสนับสนุนให้คนรอบตัวประพฤติในทางที่ควร ส่วนกรรมเก่าที่มีเพื่อนเลวๆ คอยยุยงให้ไหลไปสู่ความเดือดร้อน ไปสู่อบายมุข คือเคยเป็นคนที่ว่ายาก ดึงดัน ไร้เหตุผล เมื่อมีใครตักเตือน หรือทำตัวเป็นบังช่างยุให้เขาแตกคอกัน สนับสนุนให้คนใกล้ตัวหมกมุ่นในกาม และการแก้แค้นพยาบาท การพนัน การเสพสุรายาเมา หรือเขาอยู่ดีๆ ก็หาอุบายให้เขาเห็นกรงจักรเป็นดอกบัว คิดทำเรื่องเลวทรามต่างๆ กรรมเก่าที่ทำให้เพื่อนแท้ คือการร่วมกันทำใหญ่ ทำบุญใหญ่ให้สำเร็จ และมีความปลาบปลื้มยินดีด้วยความรู้สึกเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว บุญใหญ่อาจหมายถึงการช่วยเหลือพระที่เจ็บไข้อาพาธหนัก หรืออาจหมายถึงการร่วมกันสร้างชุมชนยากไร้ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อาจหมายถึงการร่วมงานบุญกันเป็นประจำ กระทั่งสะสมบุญสัมพันธ์ไว้ พัฒนาจากกองเล็กเป็นกองใหญ่ บังเกิดความผูกพันเหนียวแน่น จนรู้สึกไม่เป็นอื่นต่อกัน น้ำพักน้ำแรงที่ช่วยกันจนงานบุญใหญ่สำเร็จนั้น จะย้อนกลับมาเป็นกำลัง ให้ทำกิจน้อยใหญ่ร่วมกันสำเร็จเสมอ นอกจากนั้นอำนาจบุญที่ร่วมกันทำมาในอดีตชาติจะเป็นกำลังที่ส่งเสริมให้มีความประทับใจกันตั้งแต่แรกพบ โดยที่ยังไม่ได้ร่วมมือร่วมงานกันด้วยซ้ำ ผิดกับคนบางคนที่ยังไม่ทำอะไร แค่เจอหน้ากันก็รู้สึกไม่ต้องชะตา มีความคิดที่จะหักล้างทำลายกันตั้งแต่แรกพบ ทั้งนี้เนื่องมาจากเคยเป็นศัตรูผู้อื่นมาตั้งแต่ชาตินั้นเอง และในที่สุดแล้วในชาติภพนี้ ในชีวิตนี้ ท่านมีสิทธิ์ที่จะทำกรรมใหม่ที่ดี คือเลือกคบเลือกสร้างเพื่อนในแบบที่เราทำให้เราได้คิดได้ตั้งจิตเป็นบุญ แม้ว่าอาจจะมีอำนาจกรรมเก่าที่ส่งผลให้อยู่ท่ามกลางคนที่ไม่เป็นมิตร แต่ขอให้เรายืนหยัดมีน้ำใจและคิดดี ไม่สนว่าเขาจะดีตอบหรือร้ายมา วันหนึ่งไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า เมื่อกรรมใหม่ถึงเวลาให้ผล ท่านจะมีเพื่อนมาก มีมิตรดี มีเพื่อนสนิท วันหนึ่ง ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า เมื่อกรรมใหม่มาถึง เวลาให้ผล ท่านจะมีเพื่อนมาก มีมิตรดี มีเพื่อนสนิท และเพื่อนแท้ ที่จะร่วมสร้างสรรค์งาน สร้างสรรค์ความสัมพันธ์ สร้างกุศล บารมีเพิ่มเติม ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปร่วมกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่าเชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน 50% ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดี นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ